อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมก็เบียร์นะครับอันนี้น้องสาว
<laughs> ชื่อเบนซ์ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้มาทำอะไรที่โครงการนิราวิลวิลเลจคะ
ก็มาดูบ้านที่จองไว้อะครับว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วใกล้เสร็จหรือยัง <laughs> อะไรประมาณนี้
ค่ะ
มาดูหลายรอบมากแล้วค่ะ <laughs> ใช่
มาดูหลายรอบมากแล้ว จองไปแล้วเนาะค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สอบถามนิดนึงว่าทำไมซื้อที่นี่อะคะ
อ่าพี่บอกนะ
ตอน เออ
ก็พอดีก็คือ ความคิดส่วนตัวก็คือถึงเวลาที่จะมีบ้านแล้วพร้อมแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใกล้บ้านด้วย
<laughs> ใช่
แล้วก็เดินทางสะดวกครับแล้วก็ชอบ ตั้งใจจะซื้อบ้านหลังเอ้ยบ้านชั้นเดียวอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วที่นี่ก็ดูบรรยากาศโอเคดีน่าอยู่
สวยค่ะ
มากอะไรเงี้ยครับสวยด้วย <laughs> บ้านสวยด้วย สีตรงถูกใจด้วย
ใช่ จริงๆตอนมาจองอะค่ะวันนั้นเราไปเที่ยวกันสามคนแล้วก็คุยเรื่องบ้านกันนี่แหละแล้วก็ในเนี่ยเห็นว่านิราวิลมันโปรโมทใหม่ๆเลยตอนนั้นก็เลยบอกที่บ้านว่ามันมีโครงการหนึ่งน่าสนใจเลยเข้ามาดูวันนั้นแล้วก็เจอเซลล์แล้วก็จองวันนั้นเลย
ค่ะ
<laughs> ใช่
ค่ะ
โอ
จัดการจองวันนั้นเลย
ใช่ใช่ก็คือแบบตัดสินใจเลยว่าจะจองที่นี่
้
ครับ
จะซื้อที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ